สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ก็จะมา ตามดูหางแย้ของทุเรียน นะครับ หลังจากที่มีพายุฝนมาเมื่อวานตอนเย็น ประมาณ ห้าโมงเย็น ก็จะมีฝนตก ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็มีลมแรงมากนะครับ ก็จะมาดูหางแย้จะร่วงไหม ก็เป็นต้นโน้นนะครับ อาจจะไปดูหางแย้ต้นโน้น ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่ผมได้ตัดยอดไปเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะครับ ก็ตัดยอดด้านบน ตัดยอดเปลี่ยนยอดใหม่ ตัดตรงนี้นะครับตรงที่ยื่นออกมาฝั่งขวามือแล้วก็เจ็บกิ่งกิ่งรอง ซึ่งเป็นกิ่งนี้นะครับ ให้เป็นยอดประธานแทน เป็นทุเรียนที่ป่วยที่ผมได้รักษามาเนาะ ก็มาเห็นกิ่งนี้นะครับก็เลยมาตัดออก นี่ครับที่มัน ลงมาข้างล่างมันเป็นกิ่งล่างนะครับ เนี่ยกิ่งล่าง กลัวว่ามันจะหักเนาะ นี่ครับตัดตรงนี้ ตัดออก จริงๆมันก็คงจะตัดออกนะครับ ตัดออกในอนาคตเนาะเพราะว่ามันต่ำนะครับ มันลอยลงมา ตัดกิ่งนี้ออก ใบสวยเลย ครับ ดูลมพัดเมื่อวาน กิ่งก็เป๋นะครับ ลมพัด ลมตี ยังไม่กลับเลยนะครับ เดี๋ยวคงกลับมานะครับ ไปดูหางแย้ต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ เดี๋ยวเก็บกรรไกรก่อน อ๋อ เป็นยังไงบ้าง ลมตี จะร่วงหรือไม่ร่วงนะครับ ยังไม่มีร่วงนะครับ ส่วน พวกนี้ผมยังไม่กวาดออกเลยนะครับเดี๋ยวต้องต้องใช้ ไม้มือเสือนะมากวาดออก อันนี้ก็ นี่หมดแล้ว ยังไม่มีร่วงนะครับ ไม่มีร่วง วันนั้นก็มา เขย่า วันนั้นมาเขย่าหมวกออกเนาะ อันนี้ก็ ยังปกติดีนะครับ ยังปกติดี หางแย้ดูเขียวดีนะครับ เขียวดี หรือได้รับน้ำฝนก็ไม่รู้เนาะ ดูทางนี้ โอ้ เจอลมนะครับ ลมแรงครับแรงจริงเมื่อวาน ไม่มีร่วง อ๋อเห็นแล้ว มีอยู่ อันหนึ่งนะครับ มีอยู่หางหนึ่ง <laughs> นี่ หนึ่ง นี่ก็ ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มี ชุดนี้ไม่มีเนาะ นี่ก็เขียวดีนะครับ เขียวดี ดูตรงนั้นอ้าวตรงนั้นร่วงนะครับ ตรงนั้นร่วง ย้อนแสงไหม ตรงนั้นร่วง เหลืออยู่สาม อันนี้เหลืออยู่สาม เนี่ย อันนั้นเหลืออยู่สองนะครับ ขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกเหลืออยู่สอง อันนั้นก็ไหม้ไปแล้วเนาะไหม้ไปสุดแล้วนี่กำลังขึ้นเกล็ดเล็กๆนะครับ อันนั้นเมื่อวานนี่มีอยู่สี่ วันนี้เหลือสาม ก็น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ หรือมันอาจจะร่วงไปไหน เมื่อวานลมแรงนะครับลมแรง ลมแรงมากเลย น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้งที่ร่วงมานะครับ อ๋อนี่ อันนี้ อันนี้น่าจะมาจากข้างบน นะครับ น่าจะมาจากข้างบน เดี๋ยวไปดูข้างบน น่าจะมาจากข้างบนนะครับ โอ้ข้างบนตรงนั้น ตรงนั้นก็ร่วง แต่ข้างล่างนี่ไม่ร่วงนะครับ ก็ยังมีดอก เต็มเหมือนเดิมนะครับดอกข้างบนนู้นครับปลายยอดเนี่ยยังไม่ถึง ต้องใช้ไม้มามาสอยออกเนาะนี่ ออกปลายยอดนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวอันนี้ก็คงจะบาน น่าจะเย็นนี้นะครับ บานเย็นนี้แหละ อ่าส่วนตัวนี้ ที่ออกมาเป็นยอด แล้วก็เป็นดอกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นหางแย้น้อยๆ อ๋อ อ๋อเนี่ย หนึ่งนะครับเอาร่วงไปหนึ่ง หนึ่งแล้ว ก็ต้องรอดูตอนสายๆเนาะ อ๋อ นี่ครับตรงนั้นชัดเจน นะครับ อันนี้มีอยู่สี่ เหลือสาม อันนั้นก็เหลือสอง มันลมด้วยนะครับเมื่อวานลมแรงจริงๆมันไม่รู้ว่าพัดไปไหนเนาะ เหลืออยู่สาม ก็ดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะ อ่าเมื่อวันก่อนนะครับอ่าเมื่อวันก่อน อ่าผมได้ ใส่ แปดยี่สิบสี่นะครับ ใส่แปดยี่สิบสี่ให้อ่าก็ ก็ใส่ไม่เยอะเนาะใส่ นี่นะครับ ใส่โรยมานอกจากอ่า ห่างจากลำต้นนะครับห่างจากโคนต้นเนี่ยมาประมาณห้าสิบหกประมาณหกสิบเซนเนาะ หกสิบเจ็ดสิบเซนนะครับผมหว่านมาเนี่ยนะครับหว่านหว่านไม่ออกนอกทรงพุ่มนะครับก็หว่านเสมอทรงพุ่มเลยนะครับ หว่านเสมอมานะครับก็ใส่ไม่เยอะนะครับ แปดยี่สิบสี่ผมก็ใส่ให้ แล้วก็มี หลังจากใส่ไปเมื่อ เมื่อวันนะครับหนึ่งวัน วันที่สองมาฝนก็ตกเนาะ อ่ะก็ ลองดูนะครับ มาติดตามดู จะร่วงประมาณไหน ต่อจากนี้ไป นี่ที่ปลายยอดก็ ปลายยอดมันออก ตรงนั้นกิ่งเล็กเนาะ กิ่งเล็ก เมื่อวานนะครับเมื่อวานหลังจากฝนตกใหม่ๆนะครับฝนตก ไปประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆเนาะ ผมมาดูนะครับ หางแย้เนี่ยมันมันมันออกอย่างนี้เลยนะครับมันถ่างออกเลยเนาะถ่างออกเยอะเลยนะครับไม่เหมือนแบบนี้เนาะอันนี้ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังถ่างอยู่นะครับถ่างเยอะ ปกติมันจะต้องแบบนี้เนาะ เนี่ยนะครับมันจะต้องไม่ถ่างมากเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ มาตามดู เดี๋ยวอีก อีกสัก สองวันเนาะผมก็จะมาพ่นแคลเซียมโบรอนให้อีกนะครับ แคลเซียมโบรอนผมก็พ่นให้ เจ็ดวันครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดวันครั้งหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ